พุ่งเข้าไปเตะนะครับ เตะตัวล่างดีกว่าน่าจะแรงๆนี่ครับมาปุ๊บปุ๊บ
She asked me if I do this every day. I said often. So many times she rode the wave, not so
เอ้ยโย่การสู่กันสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม One Punch Man แล้วครับแล้วก็อยู่ผมคาแมน <laughs> มันชื่ออะไรวะมันคือคาแมนหรือเปล่าวะผมลืมชื่อมันไปละแต่มันเรียกคาแมนแล้วกันนะมันติดปากมาก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวของบาคุซันนะครับผมชื่ออ่านถูกบัวบาคุซันใช่ไหมใช่นะครับบาคุซันผมบาคุซัน <laughs> งงอะไรนะ
บาคุซัน
โอเคเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่สามารถเปิดได้ในไม่สามารถเปิดได้ในไอ้นี่ในพวกตู้กาชาอะไรอย่างงี้นะแบบตู้ตู้อัญเชิญ ไม่สามารถเปิดได้ในตู้อัญเชิญพวกนี้นะเห็นปะเนี่ยมันจะไม่มีครับไปดูรางวัลหน่อยว่ารางวัลระดับ เอส อาร์ นะครับตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่มีนะไม่มีบาคุซันนะครับไปดูอันนี้ดูรางวัลไหนวะบาคุซันไม่มีนี่ก็ไม่มีแสดงว่าเราจะหาได้จากไหนครับจะหาได้จากจากอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันวันวันอัปเดตนะไม่รู้วันไหนน่าจะเมื่อวานมั้งผมลืมไปแล้วนะครับก็คือนี่นะครับผมตัวตัวนี้นะครับผมเป็นตัวของที่เราต้องเล่นทำ quest อะไรของเขาไปแล้วมันก็จะนั่นแหละครับมันก็จะได้ของตามเคยเล่น อาร์ วี ไหมมันจะมี Warrior Pass อะไรประมาณนั้นนะมันเป็น Warrior Pass แล้วก็แล้วก็ของสะสมนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับเออมันน่าจะอยู่ประมาณเวลเอ้ยนี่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 เวลแปดสิบเนี่ยครับจะได้ตัวละครไปนะครับผมกับบาคุซันนะมันไม่สามารถเปิดกาชาได้อะไรเงี้ยนะมาดู skill เบื้องต้นของบาคุซันกันดีกว่านะครับเนี่ยดูตัวหน้าลุงหน้าหนวดหน้าอะไรนะคนเต็มเตยไปเลยนะ รูปใหญ่คืออะไรวะอ้าวต้องมีตัวละครก่อน <laughs> costume โอเคข้อมูลนะครับอันนี้เป็นสายพลังต่อสู้นะครับเป็นสายต่อสู้ แล้วก็จุดเด่นคือ damage สาหัสเดียว แล้วก็กระหน่ำ damage สาหัสนะครับระเบิดคอนะครับก็จะเป็นตัวที่มีคอด้วยนะครับมีเนี่ยใครๆก็มีคอนะกันนะ <laughs> เนี่ยดูดิคอ อันนี้คอดำนะครับผม <laughs> เอาไม่ใช่คอคือไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้คอครับ <laughs> เออช่างมันเถอะก็เดี๋ยวมาดูพลังโจมตีคุณสมบัติข้างต้นมันก็แบบประมาณนี้พลังโจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดป้องกันอะไรประมาณนี้ของมันนะครับก็ skill แรกเป็นการโจมตีปกติชื่อว่าอะไรวะ ร้องไห้ด้านล่างมันคืออะไรวะฝีร้องไห้ <laughs> ฝีร้องไห้ด้านล่างคืออะไรวะผีร้องไห้หรือฝีร้องไห้วะมันคือฝีหรือมันคือผีวะเออนั่นแหละนะครับผมก็คือจะสร้าง damage เดียวนะครับเป็นการโจมตีปกติก็ตีตัวเดียวนะครับผมสร้างพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage บวกสิบจุดนะครับเป็นการเตะนะครับคือมีแต่ส้นตีนนะครับ <laughs> มีแต่ส้นตีนแล้วก็มีแต่หน้านะครับ skill ต่อไปก็จะเป็นฆ่าหมีกลางตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเตะกลางตัวนะครับผมเป็นแบบเตะนะครับมันก็เตะทุก skill ดีกว่า ต่อลายเดี่ยวนะครับเป็นการสร้างพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะแรงกว่านี้เท่าตัวนะครับแถมจะทำแบบตูแบบแบบ จะมีโอกาสทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ดู ดูนะครับติดผลสาหัสหรือว่ามันจะเป็นกระดูกกระดูกหักครับแต่ว่าเป็นสีส้มนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับคือมันจะตีแล้วมันก็จะติด damage สาหัสนะครับเป็น damage กระดูกหักกระดูกหัก <laughs> ลิ้นเป็นไรวะเออช่างมาเถอะนะครับผมเออเดี๋ยวไปดูในเกมเอาละกันแล้วก็อันนี้จะเป็น passive นะครับผม passive ก็จะเป็นถ้าอีกฝ่ายติด passive สาหัสนะครับผมตัวของเจ้าบาคุซันเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระหน่ำนะครับหรือว่าโจมตีแรงขึ้นเห็นไหมสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม เอช พี ถาวรให้ตัวเองบวกยี่สิบน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นอันนี้เป็นคอนะครับคอคอคือคือดีนะครับคือดีเห็นเขาบอกว่าดีกันเป็น เอส อาร์ ที่คอดีมากนะครับคือคอนี่แบบโยกได้นะ <laughs> มันจะไปคอคนละคอเลยนี่มันคลอคลอไม่ไม่ใช่ neck ที่คอคอนั่นนั่นก็คอนี่ก็คอเออเออเอาเป็นว่ามันมันคือคอ <laughs> มันจะมันมันอะไรกับคอเนี่ยเออก็
Core.
แกนกลาง
Core.
passive ไอเนี่ยคอของมันนะครับก็จะเป็นเมื่อเริ่มเริ่มโจมตีนะครับผมเริ่ม turn อะเริ่มต่อสู้แหละเราก็จะได้รับพลังงานสามจุดนะครับทุกรอบนะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นตัวแก้ทางคิงนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอออาจจะเป็นแบบเพราะคิงเวลาเปิดเนี่ยมันจะลดไอ้ลูกไฟเราใช่ไหมแต่ไอตัวเนี้ยมันจะเพิ่มลูกไฟเราเว้ยเพราะฉะนั้นมันจะหักล้างกันมันจะแบบแก้ทางได้น่าจะประมาณนั้นนะครับผมเออเขาว่างั้นนะครับผมเมื่อเริ่ม turn ก็จะได้รับพลังงานอ๋อได้รับพลังงานสามจุดเพิ่มมานะครับผมแล้วก็แล้วก็ถ้าจัดทีมเป็นเอฟเฟกต์ขั้นสูงเนี่ยเมื่อเริ่ม turn เนี่ยเราจะได้ไม่เมื่อเริ่มต่อสู้เราจะได้พลังกระหน่ำมานะครับทั้งทีมนะครับจะได้พลังการกระดำดำนะครับหนึ่งรอบนะครับผมเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวต้องจัดทีมให้ครบนะครับเอาง่ายคือมันจะมีสองอย่างคืออย่างแรกก็คือหนึ่งนะครับผมเพิ่มพลังงานสามจุดนะครับเมื่อตอนเริ่ม turn นะครับเริ่ม turn เริ่มต่อสู้แล้วก็สร้างผลกระหน่ำให้เราทั้งทีมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าที่จริงก็ไม่มีตัวหรอกแต่ว่าไปเปิดไอ้นี่ได้มานะครับ <laughs> ไปเปิดไอ้นี่ได้มาไอ้ท้าสู้แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยไปเปิดได้มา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  มารอบเดียวพอครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับอัญเชิญได้เนี่ยเห็นไหมผมมีบาคุซันแบบบวกสามเลยทุกคนก็โจมตีเป็นหมื่นเดี๋ยวมาเรามาโชว์ให้ดูหน่อยว่าบาคุซันเนี่ยมันเป็นจังใดนะครับผมมาเริ่มต่อสู้ไปเลยนะครับเห็นว่ายืนเด้งๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมคาราเต้สายดำด้วยเรียกว่าเยเคมากๆเลยนะครับแบบไอ้เยเคเลยนะครับผมทุกคน
ไอ้เหี้ยแค่
มาเริ่มเริ่มเริ่มเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นคูณหนึ่งพอนะครับนี่ครับเห็นผล passive ไหมครับพอเริ่มมาเดี๋ยวเราได้พลังงานเป็นเจ็ดจุดเลยนะก็คือมันจะบวกนะครับบวกพลังงานให้ตอนเริ่มแล้วก็แถบได้พลังกระหน่ำกันทั้งทีมเลยรู้ด้วยว่าเล่าร้อนกันไปหมดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ก็ skill แรกนะครับผมจะให้ดู skill เตะธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ skill แบบเตะนะครับมันก็คือเตะนั่นแหละเออไปง่ายๆเลยครับผมกดไปหนึ่งทีแปะเอื้อนะครับผมเจ็บเปล่าไม่รู้น่าจะเจ็บนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาเล่นเองไปก่อนจนกว่าจะถึง turn เราอีกรอบอืมแล้วก็นี้ก็ยิงไปแปะแปะแต่มัน lag อะไรไม่รู้อ่ะผมว่ารู้สึก lag ๆไงไม่รู้อ่ะ lag อะไรเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะครับรออินนะซึแม็กเตะไปหนึ่งทีแล้วเป็นทอร์นาโดหมุนไปหนึ่งทีควรโดนควรโดนข่วนหน้ากันไประเบิดยิงใส่ต่อยไปหนึ่งที ต่อยอีกหนึ่งทีมาถึง skill ulti ของปะกุซังกันแล้วนะครับผมนะครับเนี่ยดูหน้าเขานะครับอันนี้นะครับผม skill ulti ของมันนะครับผม ulti ของมันก็คือเดี๋ยวดูดูแอนิเมชันมันนะครับผมเดี๋ยวปรับไปคูณหนึ่งแป๊บนึงดูแอนิเมชันของมันให้ดีนะครับผมในการแบบพุ่งเข้าไปเตะนะครับเตะตัวล่างดีกว่าน่าจะแรงๆนี่ครับมาปุ๊บปุ๊บ เกือบแรงอันนิดนึงก็มันก็จะติด damage เป็นกระดูกหักนะครับเห็นไหมไม่ใช่กระดูกหักเรียกว่าสาหัสใช่ไหมเออจะเป็นสาหัสนะครับผมทำให้ศัตรูติดกระดูกหักสีส้มคือกระดูกหักสีส้มเนี่ยเวลาตัวถัดไปที่ที่เราตีจะได้ damage โบนัสเพิ่มขึ้นดูนะผมจะตีนะมันจะได้แบบ damage เด้งขึ้นมานะครับผมดู เห็นไหมมันจะมี damage แบบแรงขึ้นอ่ะเออแต่มันจะใช้ได้แค่รอบเดียวนะเมื่อโจมตีไปแล้วตัวอื่นก็จะจะไม่เป็นไรละคือมันจะก็จะหายไปอ่ะเออคือโดน turn เดียวก็จะหายไปงงปะเออเนี่ยไหมเมื่อไอ้ศัตรูอ่ะติดสสถานะสาหัสไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้บาคุซันของเราเนี่ยแม่งก็จะร้อนแรงอย่าง fire มาอีกแล้วครับเรียกว่าโมโหใครมาไม่รู้นะครับผม ผมหายใจกัดก่อนอุ้ยบาคุซันกูแตก <laughs> ผมข้ามเลยดีกว่า บาคุซันตายแล้วแล้วก็หมดหนทางรีวิวแล้วก็เออลืมบอกไปทุกคนโค้ด <laughs> ลืมไปเลยวันนี้มีนี่โค้ดด้วยดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดใหม่นะครับที่มันเพิ่งอัปเดตมาก็จะเป็นโค้ดใช้ได้ใน patch นี้นะครับผมรีบใช้กันได้เรียบร้อยนะครับผมกดเข้ามานะครับซ้ายบนนะครับนี่ตรงคาแมนนะครับผมแล้วก็คนอื่นเป็นอะไรก็ช่างกับผมเป็นไอ้คาแมนนะครับผมลุกไปที่โค้ดรางวัลตรงนี้จากนั้นก็เฮ้ยผมอัดอย่างเนี้ยกลัวลืมเอาอัดแล้วกดโค้ดรางวัลนะครับแล้วก็ใส่ตามผมเลยนะครับผมใส่ตามผมนะครับตัวใหญ่หมดนะครับตัวใหญ่หมดนะครับผมจะตามมาครับผม S A I นะครับผมไซทามะนะครับผมไซตามะมาแล้วแปดแปดแปดลองกดไปแปดแปดแปด สามตัวนะครับสามแปดนะครับตามนี้นะผม S A I T A M A นะครับผมทุกคนแคปหน้าจอให้เรียบร้อยแคปเสร็จแล้วนะครับแคปเสร็จแล้วส่งแชทส่งชื่อส่งมานะครับผมกดยืนยันไปเลยครับเราจะได้ของมานะครับปิ๊งปิ๊งเห็นไหมเราได้ของแล้วนะครับเอาลองมั่วโค้ดดีเผื่อจะมั่วโค้ดถูกมันมีไซตามะแปดแปดแล้วอาจจะมีไซตามะไซมะไซตามะเก้าเก้าเก้ามีป่ะวะอันนี้มั่วๆนะครับ <laughs> เอาไม่มีเหรอแม้มันมีมันมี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 เจอโอ้ไม่มีว่ะ